อ่ะ ได้แล้วปะ
คลิปคลิปไม่ได้สักคลิปเลย
เอามาเดินเต้นแค่ หายบางคนไปแต่เช้าหรอวะไปแต่เช้าเรียนไม่ทัน
ก็ขอบคุณ FC จากพะเยานะครับ ที่ร่วมทำบุญสร้างปู่พญานาคนะครับ กับลุงพลครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ ช่อง กินให้สวยคือใครกินให้สวย
เขาเขาอันนั้นมาแนะนำ
อ่ายูทูบเบอร์ ช่องกินให้สวยห้าร้อยบาทนะครับสมทบทุนสร้างนะครับไอสมทบทุน อาหารวัดภูหลวงนะครับแล้วก็คุณวรัญญา ช่างหินนะครับร่วมทำบุญ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสร้างปู่พญานาคนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับทั้งสามท่านนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนะครับที่ท่านเพียรสร้างนะครับส่งผลให้ครอบครัวของท่านทั้งสามนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวนะสุขภละนะครับก็ขอให้ทุกท่านรวยๆอย่างนี้ขึ้นไปนะครับขอมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณย่าอาชีด้วยนะครับที่เป็นสะพานบุญให้นะครับ ครับ เขาส่งมาที่ช่องเจ้าก่อน